ห้า วันเกิดคนดวงดีเตรียมรับโชคประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นใครบ้างวันนี้เราจะมาเคลียร์ชัดจบครบในที่เดียวค่ะ เริ่มต้นที่คนเกิดวันศุกร์ต้องบอกว่าดวงชะตาของคุณดีมากๆเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าคุณจะมีรายจ่ายเยอะแต่ก็มีรายรับเข้ามามากเช่นกัน อีกทั้งดวงดาวแห่งโชคลาภก็โดดเด่นจริงๆ ดาวราพะโคจรเข้าในเรือนปุตตะ นั่นหมายถึงคุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการเสี่ยงโชคและการลงทุน ก็ลองพิจารณาดูตัวเลขปุตตะ หมายถึงบุตรบริวารหรือผู้ใต้บังคับบัญชาของคุณก็ลองพิจารณากลุ่มเลขเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นอายุวันเดือนปีเกิด รวมไปถึงถ้าคุณจะหยิบจับโชคก็ลองพิจารณาดู ไปซื้อกับคนที่อายุน้อยกว่าจะทำให้คุณเกิดโชคนั่นเองค่ะ สีโชคดีคือสีดำ สีแดง สีฟ้า เลขโชคดีของคุณคือเลข แปดหกหนึ่ง แนะนำทำบุญเสริมดวงด้วยการสร้างวิหารถวายข้าวสารอาหารแห้ง จะได้เสริมดวงชะตาค่ะ ต่อมาคือคนเกิดวันพุธกลางวันต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่ขี้ลืมมากๆ บางคนคิดว่าใช่คิดว่าชัวร์เนี่ยแคปหน้าจอไว้ลุ้นโชคแล้ว หลายๆคนก็ยังสายเฉียด เกือบถูกก็พลาดไปหลายครั้ง แต่ครั้งนี้ต้องมีสติให้มาก แล้วก็ต้องจำเอาไว้ว่าดวงชะตาของคุณจะมีโชคใหญ่ ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรอยู่ในเรือนกัมมะ นั่นหมายความว่าคุณจะมีโชคในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการติดต่อการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง และที่สำคัญ ดวงดาวแห่งโชคลาภจะส่งผลดีกับตัวคุณค่ะ ดาวโชคลาภโคจรอยู่ในเรือนการงาน นั่นหมายความว่าตัวเลขมงคลเกิดจากสถานที่ทำงานก็ลองพิจารณาดูว่าไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งทำเลหรือแม้กระทั่งเลขที่สำนักงานที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานออฟฟิศของคุณ หรือใครที่มีร้านค้าอยู่ก็ดูล็อกโซนและบัตรประจำตัวพนักงาน อันนี้ก็สำคัญเลยค่ะ จะทำให้คุณเกิดโชค รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ออฟฟิศ สถานที่ทำงานของคุณนั่นแหละค่ะ จะส่งผลโดดเด่นที่ทำให้คุณได้เกณฑ์เกิดโชคใหญ่ สีโชคดีคือสีขาว สีส้ม สีม่วง เลขโชคดีคือเลข สองห้าเจ็ด แนะนำเสริมดวงไหว้พระปางอุ้มบาท หลวงพ่อบ้านแหลม เพื่อจะได้มีกินมีใช้ไม่หมดค่ะ ต่อมาคือคนเกิดวันพฤหัสบดี ก่อนหน้านี้เหนื่อยมาก็มาก บางคนท้อใจ บางคนกังวลใจ ขอให้มั่นใจด้วยว่าอุปสรรคก็จะเริ่มคลี่คลาย ปัญหาหนี้สินจะมีคนมาช่วยเหลือ เทพีแห่งโชคกำลังเข้าข้างคุณแล้วค่ะ ดาวเจ้าเรือนลาภะในขณะนี้โคจรทับดวงของคุณ นั่นหมายความว่าคุณจะมีโชคใหญ่เข้ามาแบบจัดเต็มเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูกลุ่มตัวเลขรอบตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นอายุวันเดือนปีเกิด เลขท้ายบัตรประชาชนของคุณ จะทำให้คุณเกิดสิ่งดีๆ เกิดขึ้นตามมา สีโชคดีของคุณคือสีเหลือง สีม่วง เลขโชคดีคือเลข สองศูนย์เจ็ด แนะนำเสริมดวงไปทำสังฆทาน แล้วก็ถวายพระประจำวันเกิด สูงสักประมาณ ห้า นิ้วก็ได้ จะได้เป็นมงคลคุ้มครองดวงชะตาค่ะ ต่อมาคือคนวันเสาร์ที่ผ่านมาแม้ว่าคุณจะเจอเรื่องไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เช่นงานถูกเปลี่ยนโครงการโปรเจกต์โดนยกเลิกปัญหาหนักๆ รุมเร้าถาโถมเข้ามาพร้อมกัน ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสียทั้งหมดนะคะ อย่างน้อยๆ คุณจะมีข้อดีในเรื่องของโชคลาภเข้ามาเซอร์ไพรส์ ดาวราพะโคจรเข้าในเรือนทรัพย์สินของคุณ สื่อนำโชค ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับการเงินของคุณทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นสมุดฝากบัญชี เลขท้ายสามตัว เลขท้ายบัตร เอ ที เอ็ม เลขท้ายบัตรเครดิต รวมถึงการตั้งค่าแอปพลิเคชันตัวเลขเหล่านี้ล่ะค่ะ จะทำให้คุณมีโชค และที่สำคัญเลขบัญชีออมทรัพย์ของคุณนั่นแหละ ที่จะทำให้คุณมีโชคใหญ่ สีโชคดีคือสีเทา สีเขียว สีชมพู เลขโชคดีคือเลข เก้า สี่ สาม แนะนำทำบุญบริจาคให้เด็กกำพร้า บริจาคให้เด็กพิการ จะได้เสริมดวงค่ะ ต่อมาคือคนเกิดวันอาทิตย์ ขอคารวะจากใจจริงๆ คุณสามารถก้าวผ่านสิ่งเลวร้าย เรียกว่าพ้นเคราะห์แล้ว หลังจากนี้จะส่งผลดีโดยเฉพาะเรื่องของการเงินและรายได้ และที่สำคัญเรื่องของโชคลาภด้วย ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรอยู่ในเรือนปัตตนิ ปัตตนิหมายถึงคู่ครองคนรักและหุ้นส่วน เพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อนำโชคที่จะทำให้คุณเกิดโชคใหญ่ๆก็ลองพิจารณา ตัวเลขคนใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขของแฟน อายุ วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์ หรือหุ้นส่วนของคุณ จะทำให้คุณมีเกณฑ์ที่ดี มีโอกาสที่จะมีทรัพย์เข้ามาแบบไม่คาดฝัน สีโชคดีคือสีส้ม สีดำ สีเขียว เลขโชคดีของคุณคือเลข ห้า แปด สี่ แนะนำเสริมดวงด้วยการไหว้พระแม่อุมาเทวีที่วัดแขก จะได้เสริมเสน่ห์ และก็เสริมทรัพย์ด้วย